สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ สามสิบเอ็ด มิตรของพวกเรา โรแลนด์นั่งเหม่ออยู่หน้าโต๊ะทำงานเขาคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนกล้าบุกเข้ามา ในปราสาทหากในติงเกนไม่พบเข้าก่อนป่านนี้นอเขาคงถูกสังหารโหดไปแล้ว คราวนี้เป็นใครอีกเจ้าหญิงลำดับที่สามหรือหรือว่าเป็นพี่น้องอื่นๆทำไม ต้องรีบร้อนกันขนาดนี้ด้วยราชองค์การชิงตำแหน่งรัชทายาทมีกำหนดตั้งห้าปีนี้เพิ่ง ผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นโรแลนด์ตบโต๊ะอย่างกระวนกระวายบ้าที่สุดเขาขอใช้ ชีวิตอย่างปกติสุขในฤดูหนาวไม่ได้หรืออย่างไร เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านนอกกกประตูหัวหน้าอัศวินคาร์เตอร์ผลักประตูเข้ามาฝ่า บาทรู้ตัวผู้ตายแล้วพะยะค่ะในแปดศพเป็นคนจากกองลาดตระเวนเจ็ดศพส่วนอีก ศพไม่ทราบที่มานอกจากนี้ยังมีคอนี้เป็นอีกสองคนคนหนึ่งได้รับการรักษาจากแม่มด เออคุณหนูภัยแล้วตอนนี้ยังไม่ฟัน ส่วนอีกคนจับขังไว้ในคุกใต้ดินให้คนเฝ้าอย่าง แน่นหนาพะยะค่ะ กองลาดตระเวนหรือนึกอยู่แล้วเชียวว่าคนของผู้ปกครองคนก่อนจะต้องมี ปัญหาโรแลนด์คิดอย่างเจ็บใจในสิบคนมีคนทรยศถึงแปดคนเขาคิดถูกจริงๆที่ไม่ให้ คนพวกนี้เข้ามาอยู่ในกองพลเรือน คนที่ถูกขังหน้า เจ้าไปเตือนลูกน้องด้วยว่าคอยจับตามองให้ดะอย่าให้กินยา ฆ่าตัวตายได้เหมือนครั้งก่อน ครั้งก่อนหรือพะยะค่ะ เออไม่มีอะไร โรแลนด์สายย่อหน้าดูเหมือนว่าพอถูกในติงเกลปลุกแต่เช้า สมองเลยเลอะเลื่อนไปหมดสรุปแล้วข้าจะต้องรู้ทุกอย่างจากปากเขาใครเป็นคน บงการใครเป็นคนติดต่อใครเป็นคนรับข้อเสนอเรื่องนี้ข้ามอบหมายให้เจ้าไป ตรวจสอบ พะยะค่ะฝ่าบาทคาร์เตอร์รับคำแล้วยังไม่ได้ออกไปทันที่แต่กลับคุกเข่า ลงหนึ่งข้างครั้งนี้มีนักฆ่าลอบเข้ามาในปราสาทได้ถือเป็นความบกพร่องของ กระหม่อมฝ่าบาททรงลงโทษเถิดพะยะค่ะ ช่างเถอะ ตอนนั้นเจ้าเองก็ไม่อยู่ในปราสาทเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าหรอก เช่นนั้นคาร์เตอร์ลังเลเล็กน้อยทรงบอกกระหม่อมได้หรือไม่ว่าใคร เป็นคนยุติเหตุลอบสังหารครั้งนี้กระหม่อมดูจากสถานที่เกิดเหตุแล้วพวกเขา อัศวินกลืนน้ำลายพวกเขาดูเหมือนจะถูกฆ่าโดยคนคนเดียวและไม่สามารถตอบโต้ อีกฝ่ายได้เลย เจ้าดูออกด้วยหรือโรแลนด์ถามอย่างสงสัย ถ้าหากเป็นคู่ต่อสู้ที่ฝีมือพอๆกัน สถานที่เกิดเหตุจะไม่สะอาดขนาดนี้ บาดแผลก็จะมีหลากหลายลักษณะคาร์เตอร์ลดเสียงพูดทุกคนนอนอยู่ในโกดัง ขนาดไม่ใหญ่นอกจากศพและรอยเลือดบนพื้นแล้ว ก็แทบไม่มีสิ่งของชิ้นใดในนน เสียหายเลยลังเก็บเนื้อหมักพวกนั้นไม่มีแม้แต่รอยดาบด้วยซ้ำหรืออาจบอกได้ว่าคน คนนั้นไม่ได้อาศัยสิ่งกำบังใดๆเพียงแต่เดินไปเดินมาอยู่ในพื้นที่ขนาดไม่ใหญ่ขออภัย ที่กระหม่อมพูดตรงๆฝ่าบาทแต่เรื่องนี้มันเหลือเชื่อเหลือเกินไปพะยะค่ะ ที่แท้อย่างนี้นี่เองโรแลนด์พยักหน้าเขาเข้าใจความหมายของอีกฝ่าย ตามทฤษฎีแล้วต่อให้เป็นนักสู้ที่เก่งกาจขนาดไหนหากถูกล้อมเมื่อไรก็ลำบากเมื่อนั้น การต่อสู้จริงไม่เหมือนอย่างที่เห็นในหนึ่งที่เวลาถูกล้อมแล้วคู่ต่อสู้จะสลับกันเข้ามา โจมตีทีละคนคนการโจมตีจากจุดบอดนั้นอันตรายที่สุดดังนั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับ ศัตรูที่มากันหลายคนวิธีรับมือที่ถูกต้องก็คือการอาศัยภูมิศาสตร์และสภาพแวดล้อม เข้าช่วยทำอย่างไรก็ได้ให้ศัตรูโจมตีได้แค่จากทางด้านหน้าเท่านั้น ทว่าในติงเกนไม่ใช้คนธรรมดา ไม่ว่าจะอย่างไร เจ้าไปทำสิ่งที่เจ้าควรทำก่อนเถอะข้ายังไม่สามารถ เปิดเผยตัวคนคนนั้นได้ในตอนนี้ไว้ถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อไรข้าจะบอกเจ้าเอง แม้หัวหน้าอัศวินจะจงรักภักดีต่อเขาและรู้ว่าอันนาและนาน่าเป็นแม่มด
Thirty-two.
คนทั้งหมดก็โค้งตัวลง ไบรอันรู้สึกว่าภายในใจกำลังร้อนรุ่มอย่างมากเขาคำถามอยากถาม มากมายแต่พออ้าปากกลับไม่รู้จะพูดอะไรกลับกลายเป็นโรแลนด์พยักหน้าว่าคุณ งามความดีของเจ้าข้าได้ยินมาหมดแล้วไบรอันเจ้าคือวีรบุรุษที่แท้จริง เพียงได้ยินคำว่าวีรบุรุษไบรอันก็พลันรู้สึกแสบขอบตาสะอึกสะอื้นว่า ไม่พะยะค่ะฝ่าบาท สหายของกระหม่อมต่างหากจึงจะเป็นวีรบุรุษ โรแลนด์ตบไหล่เขาแสดงความปลอบใจ เป็นอย่างที่ในติงเกลคาดไว้ไม่ผิดพอแผลฉกรรจ์ถูกลากไปที่ห้องทรมานแล้ว ก็รีบเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมาอย่างไม่ปิดบังทั้งที่ผู้คุมยังไม่ทันลงมือใดๆผู้บงการเบื้องหลังของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่พี่น้องของเขาแต่เป็นตระกูลแอลล่า เฟียแห่งป้อมปราการลองซองเอลตระกูลแอลลาเฟียติดต่อกอบัญญาติห่างๆที่ชื่อ ฮิวแมดเดนหรือกี่คือแผลฉกรรจ์แล้วใช้ผลประโยชน์และคำยุแยงล่อหลอกคนส่วน ใหญ่ในกองลาดตระเวนนอกจากนี้เขายังส่งมือดีอีกคนมาร่วมขบวนการเพื่อป้องกัน เหตุไม่คาดฝันด้วยจุดประสงค์ของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่การลอบสังหารเขาแต่เป็นการเผา เสบียง เพื่อที่เขาจะได้กลับไปที่ป้อมแต่โดยดี แผนการครั้งนี้ทำให้มีผู้บริสุทธิ์ตายไปหนึ่งรายเกรฮาวเขาพยายาม หยุดยั้งแผนการรายของพวกแผลฉกรรจ์จึงถูกหนึ่งในทหารกองลาดตระเวนใช้กริช แทงตายส่วนคนในกองทั้งงูพิษมาแทนที่นั้นกลับหายตัวไปคงจะรู้ตัวแล้วว่าแผนแตก พอเห็นว่าเช้าแล้วปราสาทยังไม่มีเหตุเพลิงไหม้และแผลฉกรรจ์ก็ไม่ได้กลับมาจึงรีบ นี่ไป จนกระทั่งไบรอันสงบอารมณ์ลงมาแล้วโรแลนด์จึงพูดว่าข้าจะจัดพิธีศพ ให้เกรฮาวสหายของเจ้าอย่างสมเกียรติครอบครัวของเขาจะได้รับความช่วยเหลือ อย่างเหมาะสมไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารอีกต่อไป ขอบพระทัยฝ่าบาทไบรอันสูดหายใจลึกกระหม่อมขอถามว่าแผลฉกรรจ์ตายแล้วหรือยังพะยะค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ หัวหน้ากองลาดตระเวนหลับตาลงอย่างเจ็บปวดเขายินดีที่จะปฏิเสธการ รักษาแลกกับการลากอีกฝ่ายลงนรกไปพร้อมกันแต่เมื่อได้ยินแบบนี้ความห่วงนี้ก็ดู จะเลื่อนรางเต็มที่แผลฉกรรจ์มีความผิดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ความผิดที่ชนชั้นสูง กระทำสามารถใช้เงินไถ่ถอนได้ขอเพียงอาของเขายินดีที่จะปกป้องช่วยเหลือแผลฉกรรจ์ก็มาโอกาสรอดตายสูงมาก หรือกี่ระทั่งอาจไม่ต้องเข้าคุกเลยด้วยซ้ำ โรแลนด์ย่อมเดาความคิดของเขาออกฮิวแมดเดนหรือแผลฉกรรจ์ที่ พวกเจ้าเรียกเป็นสมาชิกคนหนึ่งในตระกูลแอลลาเฟียแห่งป้อมปราการลองซอง หัวหน้าตระกูลของเขาชื่อรอนสันแมดเดนี้เป็นเอิร์ลที่ได้รับแต่งตั้งจำกัดยุคไรอันและ เป็นอาห่างๆของเขา เขาหยุดไปเล็กน้อยเมื่อพูดถึงตรงนี้แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีผลต่อ การตัดสินโทษขั้นสุดท้ายแผลฉกรรจ์ถูกตัดสินแขวนคอตายและจะขึ้นแท่นแขวนคอ ในอีกสามวันข้างหน้าหากร่างกายเจ้าหายทันเจ้าจะไปดูด้วยก็ได้ ไบรอันเบิกตาโพลงแต่แต่ฝ่าบาทชนชั้นสูงสามารถใช้เงินไถ่โทษได้ ฝ่า บาททรงทำเช่นนี้อาจสร้างความไม่พอใจให้กับ โรแลนด์โบกมือส่งสัญญาณให้เขาใจเย็นชนชั้นสูงหรือสำหรับพวกเจ้า แล้วอาจจะคิดว่าเขาเกิดในตระกูลแอลลาเฟีย มีฐานะแตกต่างจากเจ้าราวฟ้ากับดิน แต่ความจริงแล้วเขาไม่มีที่ดินหรือยศใดๆจึงไม่อาจนับว่าเป็นชนชั้นสูงได้ นอกจากนี้ ต่อให้เขาเป็นชนชั้นสูงจริงแต่เขาบุกรุกปราสาทเจ้าชายมีเจตนาเผาเสบียงและไม่ คำนึงถึงชีวิตของชาวเมืองอีก สองพัน กว่าคนในเมืองชายแดนลำพังความผิดสาม กระทงนี้รวมกันก็โทษหนักเกินอภัยแล้วจะว่าไปแล้วการตายของไทยนั้นโรแลนด์ยังรู้สึกลังเลอยู่บ้างแต่แผลฉกรรจ์ อยู่ในประเภทที่อภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะหากเขาทำงานสำเร็จหลักก็หลักฐานที่เขา วางไว้ในเมืองชายแดนก็จะพินาศลงในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนโดยที่เขาไม่มีโอกาสกลับ ตัวได้อีกนั่นเลวร้ายกว่าการลอบสังหารเขามาก ส่วนเรื่องที่ว่าการกระทำของเขาจะทำให้พวกป้อมปราการลองซองโมโห หรือไม่นั้นใครจะสนในเมื่ออีกฝ่ายไม่คิดจะทำการค้ากับเขาดีๆแต่เลือกใช้วิธี โหดเหี้ยมมาทำร้ายเมืองชายแดนเขาก็ย่อมไม่ยอมอยู่แล้วขณะเดียวกันเหตุการณ์ ครั้งนี้ก็เป็นการเตือนโรแลนด์เรื่องหนึ่งสงครามทางการเมืองในโลกนี้แตกต่างจากที่ เขาเคยรู้มาในอดีตใครว่าคนส่วนใหญ่แอบแทงกันใต้โต๊ะพวกเขาใช้วิธีล้มโต๊ะกัน มากกว่ายิ่งโบราณมากก็ยิ่งอำมหิตมาก พักผ่อนให้สบายเถอะ เจ้าเสียเลือดไปมาก พักที่ปราสาทที่หลักค่าให้คนอื่น ไปทำหน้าที่แทนกองลาดตระเวนแล้วไว้สิ้นสุดเดือนแห่งปีศาจเมื่อไรข้าจะจัดพิธี แต่งตั้งให้เจ้า ฝ่าบาทเมื่อได้ยินถึงประโยคสุดท้ายไบรอันก็มองเจ้าชายอย่างไม่เชื่อ สายตาทรงหมายความว่า ถูกต้องเจ้าจะได้เป็นอัศวินของข้าไบรอัน โรแลนด์ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เตรียมแทง แวนนากัดฟันแทงท่อนไม้ในมือออกไปด้วยกำลังที่เท่าๆกันกับครั้งก่อน องศาก็ค่อนข้างใกล้เคียง ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยแล้ว ความรู้สึกชาแผ่ซ่านมาจากแขนแวนนารู้สึกว่าตัวเองทิ้นต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่แม้จะคิดแบบนี้มาห้าสิบครั้งแล้วก็ตามทว่าผลของการฝึกมาหนึ่งอาทิตย์ก็ยังทำให้ เขาปฏิบัติตามคำสั่งแต่โดยดีอันที่จริงแม้แต่เขาเองก็ยังประหลาดใจไม่น้อยที่ตัวเอง ทนมาได้ถึงตอนนี้ ทั้งหมดพัก ทันทีที่ขวานเหล็กพูดจบเสียงพ่นลมหายใจระลอกใหญ่ก็ดังขึ้นรอบตัว แวน นาก็ถอนหายใจเหมือนกันเขาวางท่อนไม้ลงแล้วทิ้งก็นั่งลงกับพื้น ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่ากองพลเรือนที่ตัวเองอยู่นั้นไม่ใช่กองกำลังกระจอกกระจอก ที่มีหน้าที่วิ่งงานให้ทหารหรืออัศวินหลังจากการฝึกประหลาดเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ สิ้นสุดลงรายการฝึกของพวกเขาก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นอย่างเช่นวันนี้พวกเขา ได้ยืนบนกำแพงเมืองฝึกแทงทวนและเก็บทวนตามคำสั่งของนายพรานแม้ว่าทวน พวกนี้จะใช้ท่อนไม้แทนก็ตามแต่มันก็ยังทำให้แวนนาตระหนักถึงบทบาทของตัวเอง ได้ ทหารกองหลังไม่มีทางฝึกแบบนี้แน่นอนนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้อง ต่อสู้กับสัตว์อสูรบนกำแพงเมืองเรื่องนี้แค่คิดก็ขนลุกแล้วตอนแรกแวนนายังคิดจะ นี่ไปด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เพราะอะไรพอได้เห็นเพื่ออื่นๆในกองที่ฝึกมาด้วยกันได้คิดถึง อาหารดีๆสามมื้อในแต่ละวันและค่าตอบแทนที่น่าพอใจ เขาก็ตัดใจนี่ไปไม่ได้เสียที